เจ้าพ่อกวนผู้นำทางจิตวิญญาณนะคะของพี่น้องชาวอำเภอด่านซ้ายค่ะได้นำประกอบพิธีแห่ข้าวพันก้อนค่ะถวายพระธาตุศรีสองรักประเพณีอันเก่าแก่ของพี่น้องชาวด่านซ้ายที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ค่ะ อันนี้ล่ะค่ะบรรยากาศพิธีก็เริ่มมาตั้งแต่เช้ามืดเลยค่ะตั้งแต่ตี 4พุ่นละค่ะ อยู่ที่บ้านเจ้าพ่อกวน นายถาวรนะคะเชื่อบุญมี ร่วมไปถึงบรรดาผู้ที่มีศรัทธาในองค์พระธาตุศรีสองรักได้พร้อมกันที่บ้านเจ้าพ่อกวนค่ะเริ่มออกเดินทางนะคะเพื่อนำข้าวเหนียวหนึ่งซุกเนี่ยค่ะปั้นเป็นก้อนน้อยๆนะคะพ่อค่ำนี่แหละค่ะใส่กับภาชนะย่างไปตามท้องถนนค่ะมุ่งหน้าไปสู่พระธาตุศรีสองรักตามขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวอีสานหรือว่าฮี12ข้อง14นี่แหละค่ะเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของชาติพันธุ์ลาวซึ่งร่วมกันกับชาวอีสานนะคะปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่พุละอดีตจนมาฮอดปัจจุบันนะคะตามฮีต12ของบุญเดือน4ค่ะหรือว่าที่เฮาเอิ้นกันว่าบุญพระเวทหรือว่าบุญพระเวทนี่แหละค่ะก็มีการจัดหาเครื่องเกริยาบูชาพระเวทนะคะให้ครบเครื่องบ่ว่าสิเป็นเครื่องห้อยเครื่องพันนะคะเครื่องคุรุพันหนึ่งในเครื่องกิริยาที่สำคัญนั่นก็คือเข่าพันก้อนว่าสันเถาะค่ะ
ค่ะ ค่ะโดยงานแห่ข้าวพันก้อนพิเศษและก็แตกต่างจากหม่องอื่นค่ะตรงที่เป็นประเพณีการนำข้าวที่ปั้นเป็นก้อนกลมขนาดพอดีคำค่ะไปถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระธาตุศรีสองรักประเพณี ที่อื่นนั่นก็เป็นการถวายข้าวพันก้อนเพื่อเป็นพุทธบูชาตามวัดต่างๆและถือเป็นงานเดียวที่ปกติสิมีกิจกรรมแห่บุญพระเวทหรือพระเวทนี่ค่ะในเดือน4แต่งานบุญพระเวทของหม่องนี่ค่ะก็สิมีขึ้นในงานประเพณีบุญหลวง และการละเล่นผีตะโขนแทน เพราะว่าโดยปกติแล้วค่ะงานแห่ข้าวพันก้อนเป็นส่วนหนึ่งของบุญพระเวทงานแห่ข้าวพันก้อนพุทธศักราช 2566 ทททททเนาะค่ะทททสำนักงานเลยก็ได้รับพลังร่วมแรงร่วมใจจากพันธมิตรในพื้นที่นำเสนอเรื่องราวประเพณีของมนต์เสน่ห์ดั้งเดิมผ่านตะเกียงไม้ไผ่ฉลุลายเป็นรูปองค์พระธาตุศรีสองรัก และแสงตะเกียงน้ำมันกาดที่ทุกคนต่างพร้อมใจแต่งกายด้วยชุดสีขาวหรือว่าชุดสุภาพยกเว้นสีแดงค่ะ และก็พร้อมขันข้าวเหนียวปั้นเป็นก้อนธูปเทียนดอกไม้สักการะบูชาองค์พระธาตุย่างเท้าค่ะเดินด้วยเท้าเนี่ยเนาะค่ะเริ่มต้นขบวนจากบ้านเจ้าพ่อกวนมาทางบ้านเจ้าแม่นางเทียมเนาะค่ะ
ค่ะ
ตามเส้นทางเดินไปสู่ทางเท้าด้านหน้าองค์พระธาตุศรีสองรักพอมาถึงองค์พระธาตุก็ได้เฮ็ดพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นฮีต12คอง14เป็นบุญอีกบุญหนึ่งที่อยู่ใน บุญประเพณี12เดือนของอีสานเฮานะคะแต่ว่าความพิเศษของชาวด่านซ้ายเนาะก็คือว่าเพิ่นมีอัตลักษณ์ความเป็นมนต์ขลังนะไหมคะคุณผู้ชมเพิ่นสิมีเจ้าพ่อกวนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านดร.ถาวรเชื้อบุญมีนี่แหละค่ะเป็นผู้นำทางจิตใจผู้นำทางจิตวิญญาณก็มาประกอบพิธีหม่องอื่นก็สิเฮ็ดคือจังพี่ยาว่านี่ล่ะเฮ็ดแบบทั่วไปแต่ว่าหม่องนี้ก็สิพิเศษจักหน่อยเห็นบ่ค่ะเพิ่นสิมีตะเกียงเด้
ค่ะ
ตะเกียงที่แกะสลักเป็นรูปพระธาตุเนาะค่ะเอาอนุโมทนานำ
ค่ะท่านไหนที่จะไปเที่ยวก็ไป
ค่ะ
ได้นะคะอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะ